คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ อะไรที่เขาอยากรู้ จากหัวใจของคุณ แต่ไม่กล้าเอ่ยปากถาม เอาเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ อะไรที่เขาอยากรู้นอกจากหัวใจของคุณ แต่ไม่กล้าเอ่ยปากถาม เอ่อ เขาอยากจะรู้ว่า ตอนเนี้ย คุณสบายดีไหม คุณเป็นยังไงบ้าง ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ แล้วก็ เออ ถ้าบางเคสที่ห่างกันน่ะ มีใครมาดูแลร่างกายและจิตใจคุณหรือยังนะคะ บางคนที่มีประเด็นของความไม่น่ารักกันในความสัมพันธ์นะ ก็จะเป็นทรงประมาณว่า อืม เราจะมาดีกันได้ไหมอะ เยียวยาความสัมพันธ์กันได้ไหมอะ อะไรที่เขาอยากรู้ จากหัวใจของคุณ แต่ไม่กล้าเอ่ยปากถาม โกรธเขามากไหม เออ โกรธมากไหม คือคุณอาจจะเป็นคนที่ เวลาดีก็น่ารักดีดีเหมือนนางฟ้านะคะ ใจดีอ่ะผู้ชายก็เหมือนอาเทพบุตร พระเอกที่ใจดี แต่เวลาโกรธหรือเกรี้ยวกราดนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะ สำหรับบางคนนะคะ บางคนก็อาจจะว่าคุณหาย โกรธเขาหรือยัง หายขุ่นเคืองใจหรือยัง หรือหายแค้นเขาหรือยังด้วย แล้วถ้าเขาเข้ามาหาเนี่ย จะฟาดเขาหรือเปล่าอ่ะ ก็แอบมีแบบ ปอดปอดกลัวกลัวอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนแบบว่า อย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ย ก็จะแบบยิ้มอ่ะน่ารัก เสียงเพราะน่าฟัง แต่พอองค์แม่ลงปุ๊บ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ นะคะ นี่คือก็เลยว่า เอ๊ะ หรือว่าคุณอาจจะเคยมีองค์ลงแล้วว่า แล้วแบบว่าเขาก็อาจจะเคยเห็นโหมดคุณองค์ลงแล้วก็แบบว่าแอบปอดๆเหมือนกันแล้วแบบยังโกรธอยู่ปะอะไรเงี้ย ยังเข้ามาตอนเนี้ยยังโอเคใช่ไหมจะจะไม่ฟาดใช่ไหม ประมาณนี้ อืม น่าสงสารเนาะไม่รู้สงสารใครฉันก็ไม่ได้ดุขนาดนั้นใช่ไหมเออ ไม่ได้ไม่ได้จะกินซะหน่อยเขากลัวคุณกินเหรอ อ่ะ อะไรที่เขาอยากรู้จักหัวใจของคุณแต่ไม่กล้าถาม เขาคิดว่าเรื่องของเราอ่ะสองคนน่ะ มันยังจะมีทางออกไหมอ่ะเออหรือเราเข้าหรือเราหาหาทางออกร่วมกันดีไหมอ่ะว่าต่อไปเนี่ยความสัมพันธ์มันจะเป็นไปทิศทางไหนแต่ว่าเขาก็คงแบบถ้าเกิดว่า เขาอาจจะเคยทำอะไรไว้เยอะอะค่ะก็กลัวว่าคุณจะไม่อยากจะแบบร่วมมือด้วยที่จะแบบว่าหาทางออกนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรือเพื่อจะเคลียร์ใจหรือเคลียร์ปัญหาเนาะเพราะมันแบบว่าอาจจะเดาความรู้สึกหรืออารมณ์คุณไม่ถูกนะคะ อะไรที่เขาอยากรู้ในหัวใจของคุณนะคะแต่ไม่อยากแต่ไม่กล้าที่จะถาม อนาคตของคุณน่ะของเธอ ที่เธอมองไปข้างหน้า มันยังมีฉันอยู่หรือเปล่า หรือเธอจะไปข้างหน้าจริงๆโดยที่แบบว่า ไม่สนแล้วว่าฉันจะอยู่หรือไม่อยู่นะคะตอนนี้ในสายตาเธอ ในสายตาเธอเนี่ย เห็นฉันบ้างไหม ในวันข้างหน้าเนี่ยนะคะเออเขาเริ่มเขาก็อาจจะเริ่มไม่ชัวร์ค่ะเนาะว่าคุณจะยังอยากจะมีเขาอะค่ะในชีวิตเพื่อที่จะไปข้างหน้าด้วยกันหรือเปล่าไงก็คงจะกลัวคำตอบเช่นกันยิ่งบางเคสที่แบบว่า เออเคย ทำให้แสบทำให้เยอะอย่างเงี้ย เรามา ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับมามี ชีวิตชีวาอีกครั้งได้ไหมอะเออนะคะมันเหมือนแบบว่าให้มันมีการแบบว่า ขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ไปข้างหน้าค่ะหรืออีกในหนึ่งก็คือ เขาอาจจะแบบว่ามันคือคำว่าออกกำลังกาย อยากชวนคุณไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยหรอ อ๋อรู้ละมีสองอย่างเห็นหนึ่งเนื้อละหนึ่ง เขาอาจจะอยากเขาอาจจะช่วงเนี้ย เห็นว่าช่วงนี้คุณอาจจะดูแบบมีน้ำมีนวล และแอบคิดว่า ถ้าคุณออกกำลังกายสักหน่อยก็คงจะดีเนาะเออแต่ไม่กล้าพูดกลัวคุณจะว่าไงว่านี่เธอกำลังคิดว่าฉันบวมน้ำใช่ไหมก็เดี๋ยวคุณวากใส่อีกอ่ะข้อแรก สองนะคะ ชวนออกกำลังกายในร่ม เขาบอกว่าถ้าเกิดแบบทำไมถึงไม่กล้าถาม ถ้าเกิดคุณไม่มีแบบ เคมีที่ตรงกันกับเขาคุณก็วากใส่สิ อะไรอย่างประมาณเนี้ยนะคะ เออและสามมาให้อันเนี้ยคือการขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวไปในความสัมพันธ์นะคะ ว่าเราจะแบบว่าให้แบบความสัมพันธ์เนี้ยมันเคลื่อนตัวไปข้างหน้าให้กลับมามี ชีวิตชีวาอีกครั้งมันเหมือนว่าคนออกกำลังกายเนาะมันจะแบบมีการ รู้สึกกลับมามีชีวิตชีวากลับมา fresh กลับมาสดใสนะคะ อืม สักข้อนี่แหละ ถ้าข้อบวมน้ำนี่ ฟาดนะ ว่าฉันบวมน้ำเหรอ คำพูดน่ารักเนาะบวมน้ำอืม อะไรที่เขาอยากรู้จักหัวใจคุณแต่ไม่กล้าถาม ขึ้นในเรื่องของการเยียวยาค่ะนะคะหนึ่งเหมือนกับใบแรกนะคะ guérir guérir guérisseur มันเป็นไพ่ภาษาฝรั่งเศสเนาะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ healing นะคะ เอ่อเรามาดีกันได้ไหมนะคะ หรือเรามาเยียวยาความสัมพันธ์กันได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้เธอดูแลตัวเองดีหรือเปล่ามีใครมาดูแลเธอหรือยังนะคะ แล้วก็เธอจะยังอยากดูแลร่างกายและจิตใจฉันอยู่เปล่าอืม นะคะ ออกกำลังกายกันเขาบอก <laughs> อะไรที่เขาอยากรู้จักหัวใจคุณแต่ไม่กล้าถาม ถ้า ตอนเนี้ยเหมือนกับแบบว่า ถ้าเขามาหาคุณถึงที่อะค่ะ คุณพร้อมที่จะต้อนรับเขาไหมนะคะ แล้วก็คุณพร้อมที่จะออกว่า ออกไปเดินเล่นนะคะ ไป ดูธรรมชาตินะคะ ไปชมนกชมไม้กับเขาหรือเปล่า ไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย คือไม่แน่ใจ เพราะว่ามันเหมือนกับพอความสัมพันธ์มันไม่ค่อยโอเคอะค่ะ เราก็ไม่ได้ เขาก็กลัวว่าคุณจะไม่มีอารมณ์ที่จะแบบอะไรกับเขามากมายด้วยไงนะคะ อืม ประมาณนี้ แล้วก็อีกในหนึ่งก็คือ มันมีคำว่า protect เกิดขึ้น ตอนนี้มีใครมาปกป้องคุ้มครองดูแลเธอหรือยัง <laughs> นะคะ อืม ประมาณนี้ด้วย อ้อ บางคน อาจจะเป็นทาสน้องแมวน้องหมา เขาน่าจะมีแอบอิจฉาน้องแมวน้องหมานะสำหรับบางคน นี่เธอแค่ น้องสมมุติว่าน้องน้องหมาชื่อน้องเบล นี่เธอแคร์น้องเบลมากกว่าฉันเหรอ เหมือนแบบไอ้พูดง่ายๆนะ อิจฉาน้องเบล ก็เป็นไปได้เพราะคุณดูแบบใส่ใจกับน้องเบลอะค่ะนะคะ น้องเบลนี่คือนาม ไม่ใช่นามสมมุติค่ะ เป็นนามจริงๆของน้องเบล น้องเบลเป็นน้องเบลเป็นน้อง Golden Retriever ของพี่มุกกี้แล้วพี่มุกกี้เป็นทาสหมา แต่น้องเบลไปกลับดาวไปตั้งแต่ปีที่แล้วอะแล้วเออพี่มุกก็จะแบบ พอเราเรามีเรารักก็รักเราเรารักน้องเราก็จะแบบอะไรอะไรก็น้องใช่ป่ะนี่น่าจะเป็นเคสแบบว่า เออเขาน่าจะแบบแอบอิจฉาน้องๆของคุณอยู่ ว่าคุณจะแคร์น้องมากเกินไปแล้ว <laughs> นะคะ ประมาณนี้อ้ออีกอันหนึ่งเนาะไพ่หลุดมา ในความคิดของคุณน่ะ ยังมีเขาอยู่ไหมอะนะคะ ไม่กล้าถามกลัวโดนคำตอบว่าเฮ้อไม่มีแล้ว หมดแล้ว แต่เขาบอกว่าเขาคิดนะ คิดถึงรอยจุ๊บของคุณ ถ้าเคยจุ๊บกันมาก่อน